สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เห็นหน้าเซียนซองปุ๊บนะคะต้องมีที่ดีที่เด็ดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่อีกแน่นอนค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ที่เด็ดรัฐบาลไทยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดเออเป็นในส่วนล่างอย่างเดียวค่ะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับชุดเน้นชุดฟันธงนะคะสองหางแค้นๆนะคะ อัดได้อัดหนักๆล่างอย่างเดียวตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับวสันเออแนวทางนะคะ ชุดเน้นชุดฟันธงของผู้ใหญ่ใจดีนะคะเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะคะสองหางฟันมาให้แล้วเน้นมาให้แล้วว่าควรจะอัดหนักโตใดเป็นพิเศษเนาะจังใดก่อนที่เราสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะคะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะสำหรับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งกะฝากกดไว้น้ำแน่นะคะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือเนาะ นะเมื่อนี้นะคะเพิ่งมาพบมาเจอกับเซียนซองเป็นคลิปแรกนะคะถ่ายคลิปอยู่นะคะเป็นช่วงเวลาบ่ายๆค่ะ เป็นบ่ายวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกแปด จ้อจั่นเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ เพ้อบ่ได้อีหลีวันเวลานี้เดินไวอีหลีนะคะ สมกับที่เพิ่นว่าอยู่นะคะ เวลาไม่เคยคอยใครว่าสั่นเออมันแม่นความเพิ่นอีหลี เลขคงจะออกไปบางหันหนึ่งห่วมสิได้ลุ้นอีกแล้วที่รัฐบาลไทยหะนะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะเดือนนี้มีสามสิบมือ ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะแล้วก็ อ่าวันที่หนึ่งนะคะเหลือเวลาอีก สองสามมือนะคะสองมือแล้วกันถ้าบ่นับมือนี้ก็สิเป็นสองมือนะคะเลขสิออกอีกแล้วบาทที่นี่โอ้ยเป็นจังใดแน่คุณพ่อคุณแม่มีโตคิดไว้สิลงทุนไปหรือไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ตัวใดไว้ไปหรือว่าทางบ้านคุณพ่อคุณแม่นี่มีโตใดมาแรงเออคอมเมนต์มาบอกเซียนซองแน่นะคะรู้สึกว่ากระแสนะคะงวดนี้นะคะจะเป็นเลขเก้ากับเลขห้าเด้อเซียนซองรู้สึกว่านี่ ในกรณีที่มีเก้าเนี่ยเซียนซองคิดว่าน่าจะเป็นที่ เพิ่นสัญจรเนาะถ้าสัญจรปุ๊บนี่เออเก้าต้องโผล่มานะคะบ่บนกับล่างนี่บ่ลักใดลักหนึ่งนะคะมันก็เลยกระแสมาแรงบ่เออแต่ว่าหานี่ตีมาจังใดเซียนซองบ่แน่ใจหรือว่าปีนี้นะคะห้ามาแรงเป็นพิเศษเพิ่นก็เลยแบบดักหาไว้คิดว่าเลขติดหาติดเก้าเนี่ยเหลือบ่กี่คู่แล้วนะคะที่สิหยิบสิจับได้เต็มบาทเต็มหน่วยเนาะก็มีแต่ลอตเตอรี่หั่นละที่เฮาพอจะได้เต็มแน่นะคะกะถ้าเกิดว่ามีตัวดีตัวเด็ดตัวใดเป็นตะเก้าหยังหรือว่าเป็นตะหาหยังกะฝาก เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกเซียนซองแน่เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดยังบ่ตัดสินใจ ในระหว่างนี้คุณพ่อคุณแม่ติดตามเซียนส่องไว้ให้ดีๆนะคะมีตัวดีตัวเด็ดมาให้เบิ่งทุกๆมือเลยนะคะคลิปนี้นะคะก็เป็นที่เด็ดที่ เอฟ ซี นะคะแฟนช่องหลายท่านหลายคนกะรอคอยชื่นชอบนะคะและกะรอคอยให้พ่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นเน้นมาให้นะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเอ่อเดินดีพอสมควรสำหรับโตเน้นนะคะก็ถือใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ทุนบ่หลายนะคะอยากได้เน้นพิเศษแน่เออพ่อได้เอาไปเป็นแนวทางแน่นะคะเน้นตัวใดก็ส่งคือส่งเป็นตามาตัวนั้นอยู่หนนะเนาะงวดนี้นะคะได้ปล่อยมารอบนึงแล้วนะคะตองวดมารอบนึงแล้วเดี๋ยวจังไดเซียนส่องจะขอโชว์นะคะชุดตองวดชุดเต็มให้เบิ่งก่อนนะคะแล้วค่อยเดี๋ยวจะบอกว่างวดนี้นะคะสองหางที่เพิ่นเน้นเป็นตัวใดเนาะ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นการทวนนะคะ นำเสนอแนวทางแต่ละแนวทางนี่เซียนส่องว่านำเสนอสองรอบในทุกงวดสี่โอเคที่สุดนะคะเนื่องด้วยว่าบางทีนะคะตอนงวดที่หนูนำเสนอไปบางท่านบางคนอาจจะบ่ว่างเขามาเบิ่งคลิปหรือหาบ่เจออีหยังจังสี่นะคะการที่มาทวนย้ำโค้งสุดท้ายเนี่ยเป็นการ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเออเตือน เอฟ ซี ที่อาจจะเบิ่งไปแล้วแล้วลืมไปนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะบ่ทันได้เห็นคลิปตองวดกะได้มาเบิ่งได้มาเห็นสิได้บ่พลาดที่ดีที่เด็ดเนาะสำหรับงวดนี้นะคะสองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะสูตรของพ่อเพิ่นคือตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับค่ะงวดนี้ไหมานะคะตัวแรกก็คือหนึ่งเจ็ดนะคะ มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหก สี่หก ห้าหก เก้าหก เก้าสาม แล้วก็เก้าแปดค่ะ ตัวนี้นะคะทั้งเบิดทั้งมวลนี้นะคะพ่อเพื่อนเอาไปยิบจับลอตเตอรี่แล้วนะคะเน้นตัวตรงล่างอย่างเดียวนะคะก็เลยมีหลายตัวแน่จักหน่อยนะคะ บาทที่นี้มือนี้นะคะมาทวนให้ฟังแล้วก็คือจังที่บอกนะคะมีตัวเน้นพิเศษมาให้ว่าเลขคู่ใดนะคะพ่อเพิ่นเน้นมาให้สองหางในทุกงวดเนาะเป็นตัวที่พ่อเพิ่นลงทุนหลายกว่าหมู่อ่าแล้วมันเป็นตะคือแล้วก็ชอบส่วนตัวของเพิ่นน่ะนะว่าง่ายๆเนาะแล้วเพิ่นก็ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้หลายกว่าตัวอื่นๆนะคะมาบอกมากล่าวกัน พร้อมแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าเห็นโตเน้นแล้วเป็นตะคือเป็นตะมาอย่าลืมคอมเมนต์บอกเส้นสองแน่พ่อสิได้ไปหาลอตเตอรี่เบิ่งหายังพ่อมีสันดิหาโชคหาหมาน้ำกันสันดอกเอองวดเมื่อกี้น่าเสียดายเพิ่นเน้นสี่แปดเนาะเลขมันออกห้าแปดเออมาว่าเราก็เสียดายนะคะบ่เป็นหยังเลขมีเขามีรุดมีถือมีบ่ถือแต่ขอให้งวดนี้ขอให้เป็นวันของเฮาเนาะคุณพ่อคุณแม่ขอให้ถือแน่ถอเออสำหรับตัวเน้นนะคะ งวดสองพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวตรงเท่านั้นบ่ต้องกลับนะคะเพิ่นเน้นมาที่เลข สามหกกับเก้าสามวสันคุณพ่อคุณแม่ พ่อเพิ่นอัดหนักไปที่เลขสามหกกับเลขเก้าสามค่ะ เป็นตะคือเป็นตะมาบอคอมเมนต์บอกเซียนซองน้ำแน่นะคะเอออยากเห็นคอมเมนต์โมเมนต์อย่างนี้เออจิได้มามักคือกันบอสันนี่เออคุณพ่อคุณแม่นี่เบิ่งคลิปกันอยู่เนี่ย อ่าความคิดเห็นไปในทิศทางไหนอย่างประมาณนี้นะคะหนูก็เลยอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันสันดอกเนาะ นี่ ลองพิจารณาดูนะคะชอบไม่ชอบยังไงนะคะมักบ่มักจังใดหรือสิมักโตอื่นๆที่พ่อเพิ่นบ่เน้นก็ได้คือกันนะคะที่จริงแล้วนะคะชุดนี้เพิ่นลงทุนไปเบิดทุกโตเลยนะคะลงทุนไปแล้วนะคะไปหาลอตเตอรี่นะคะเน้นโตตรงนะคะบ่ต้องกลับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ทุนน้อยหรืออยากคัดอยากสรรนะคะกะลองพิจารณาโตที่เพิ่นเน้นนะคะเอาไปติดกันบนกันล่างหรือว่าไปเล่นโตไปโตกลับเบิ้งก็ได้นะคะลองเบิ้งนะคะเอาตัวเน้นสองตัวนี้หรือสิเลือกเอาแค่คู่สองคู่เอียงก็ว่าไปนะคะลองพิจารณาดูนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ เอาจัดมาให้แล้วนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นชุดฟันธงชุดโค้งสุดท้ายของสำนักต่างๆนะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะฝากทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะคะคลิปถัดไปจะเป็นในส่วนแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะหนาจับตามองคือหลักหน่วยของเพิ่นนะคะหลักหน่วยงวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะมาทั้งหน่วยบนหน่วยล่างเลยนะคะและก็มีเลขจับคู่นะคะเน้นโค้งสุดท้ายของเลขจับคู่ของเลขวิ่งแม่นๆค่ะงวดเมื่อกี้นะคะโค้งสุดท้ายแบบนี้ล่ะเพิ่นจับคู่มานะคะถือเด้อคุณพ่อคุณแม่สองเจ็ดเจ็ดสองเด้องวดเมื่อกี้บอกบนมาบนนี่ลีนะคะติดตามให้ดีๆว่างวดนี้เพิ่นสิจับตัวใดมาให้นะคะแล้วก็มีอีกหลายแนวทางนะคะที่จะนำเสนอนะคะเช่นสองมีแนวทางเลขจับคู่ลางมาฝากนะคะได้มาสดๆร้อนๆเดี๋ยวสิเอามาสู่เบิงว่ามีตัวใดมาตรงกับล็อกผู้ใหญ่ใจดีบ่นะคะฝากทุกท่านทุกคนคอยติดตามคลิปถัดๆไปน้ำแน่มือนี้กะสิมีที่ดีที่เด็ดให้เบิงหลายคลิปอยู่พอสมควรเนาะและกะจังใดนะคะก่อนที่เฮาสิปิดคลิปนี้ลงไปฝากไว้น้ำแน่นะคะความสวยความงามค่ะความรวยนะคะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันวันที่สองพฤษภาคมแต่ว่าความสวยนี่รอบ่ได้นะคะใช้ปุ๊บนะคะสวยทันทีนะคะไม่ต้องรอนานว่าสั่นผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำผิวหน้ามองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งบ่มีครีมดีๆหรือกำลังมองหาครีมดีๆเอาไปใส่เอาตัวนี้ไปลองใส่คุณพ่อคุณแม่ทาแค่ก่อนนอนตัวเดียวเลยนะคะแนะนำเอาตัวนี้ไปลองใส่เบิ่งก่อนนะคะแต่ถ้าอยากเห็นผลไวให้เอาคู่กับเซรั่มไปนะคะเซรั่มตัวนี้นะคะเป็นยังคือให้เอาคู่ไป มันจะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของครีมนะคะให้เห็นผลไวยิ่งขึ้น จากปกติครีมน่ะเห็นผล สองถึงสี่ กระปุกก็เห็นผลแล้วนะคะ แต่ถ้าใส่คู่กับเซรั่มมันจะเห็นผลไวขึ้นนะความหมายนะแล้วตัวเซรั่มนะคะ เพิ่มสรรพคุณมาอีกหนึ่งอย่างคือลดเลือนริ้วรอยนะคะเฮ็ดให้หน้าตึงขึ้นเฮ็ดให้เฮาเบิ่งเด็กน้อยลงก็ว่าได้เนาะใครสนใจสินค้าตัวใดเอามานะคะ ตามเบอร์นี่นี่เอาไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะ แอดไลน์มาก็ได้โทรมาก็ได้นะคะ กันแดดก็มีลืมบอกนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะ โทรมาก็ได้ แอดไลน์มาก็ดี ชื่อไลน์จะขึ้นว่าบุญนำโชคสามนะคะ ให้ทุกท่านเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมเนาะ เดี๋ยวเซียนซองจะเป็นคนเข้าไปตอบไปส่งรายละเอียดให้นะคะ ความสวยความงามนะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะบ่ต้องลุ้นบ่ต้องใส่ดวงบ่ต้องเพิ่งวาสนา เพิ่งเงินในกระเป๋าจากหน่อยนึงเจียดมาจากหน่อยนึงนะคะ เอาไปลองใส่เบิงนะคะ ใส่ดีอีหลีจังบอกต่อสันดี ถ้าบ่ดีบ่ขายมาโดนปานนี้นะคะ บอกเลยว่าไผใส่กระถืออกถือใจติดอกติดใจหน้าขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นนะคะห่วมสิไปไต่เขียดแท่นอ่าไฟซองกบได้แล้วดิคุณพ่อคุณแม่บ่ปานนั้นนะคะเว้าเวอร์ไป <laughs> อ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้นะคะจะซองขอจบไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจังไดคลิปหน้าเฮาค่อยไว้พ้อกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ